สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้กุหลาบแดงจะพาอัปเดต การปลูกบอนสีแบบกุหลาบแดงแบบใหม่นะคะ วันนี้อาจจะเสียงแห้งนิดนึงนะคะเป็นหวัดอยู่นะคะเพื่อนนี่ค่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่าบอนสีที่กุหลาบแดงปลูกเอาไว้นะคะ จะมีหลายสีมากๆเพราะว่าตอนเป็นหัวนะคะก็ไม่รู้ว่าหัวไหนสีไหนนะคะ พอเราเอามาทำปลูกแบบนี้ก็เลยขึ้นหลายสีนะคะ อันนี้ก็อีกสีหนึ่งนี่ก็สีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ แต่ละสีก็จะไม่เหมือนกัน นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีหลายสีนะคะปลูกเอาไว้เนี่ยค่ะได้ผลเร็วมากๆเลยนะคะ ทำไว้แบบนี้ได้ผลเร็วมากๆค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะอันนี้โตไวมากเลยนะคะ หลายสีเหมือนกันนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้โหเลยนะคะหลายสีมากๆนะคะ เพื่อนๆลองทำแบบนี้นะคะนี่แหละค่ะ ได้ผลดีมากๆเลยและวิธีการที่กุหลาบแดงทำแบบนี้นะคะ ได้ผลแบบนี้ทำยังไงเดี๋ยวมาดูกันค่ะ และนี่แหละค่ะที่กุหลาบแดงทำเอาไว้นะคะกุหลาบแดงจะขุดหัว บอนสีนะคะแล้วก็มาใส่ ไว้กับ ตะกร้าอะไรก็ได้นะคะแต่นี้คือจะมีรูด้านล่างนะคะ เนี่ยค่ะจะมีรูอยู่ด้านล่างนะคะแล้วก็ นำมาแช่น้ำนะคะเนี่ย จะนำมาแช่น้ำไว้แบบนี้นะคะเนี่ยตั้งไว้แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แช่ไว้แบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆนี่อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ นี่ก็กำลังทำนะคะนี่ กำลังแตก นะคะเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้นะคะ ลองทำแบบนี้ดูนะคะเนี่ย ขึ้นไวมากเลยนะคะนี่ เยอะมากๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำหัวนี้ละค่ะ ไปปลูกนะคะแบบนี้เราสามารถนำมาปลูกได้แล้วนะคะเนี่ย หน่อขึ้นเต็มแล้วนะคะเนี่ย เห็นไหมคะปลูกง่ายค่ะแบบนี้ พอเสร็จแล้วนะคะเพื่อนก็จะได้เห็นว่า เนี่ยค่ะ พอเรามานำปลูกแบบนี้เขาจะโตไวมากๆนะคะ เคล็ดลับง่ายๆเองนะคะเพื่อนๆ ใครที่ชอบนะคะ ก็ลองไปทำดูนะคะ ลองไปทำดูนะคะได้ผลดีมากๆเลย และนี่แหละค่ะผลลัพธ์นะคะ ทำไว้แบบนี้นะคะบอนสีของเพื่อนๆจะได้หน่อที่เยอะมากๆนะคะ แล้วก็นี่ได้สีมาสวยๆด้วยนะคะ อันนี้ก็ ตอนแรกก็บอนสีก็พักหัวไง พอพักหัวกุหลาบแดงก็รื้อออกมาหมดเลยนะคะ รื้อออกมาแล้วก็มาผสมกันอยู่แบบนี้ค่ะ ทีนี้พอแช่ไว้แบบนี้ก็ไม่รู้ว่าสีไหนต่อสีไหนนะคะ ก็เลยนำมาปลูกนะคะ เนี่ยจะเป็นสีนี้บ้างสีนี้บ้างนะคะ เนี่ยค่ะหลังจากนั้นเราก็แยกไปปลูกก็ได้ค่ะเพื่อนๆนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะใครที่อยากได้หน่อบอนสีเยอะๆนะคะนี่เป็นเคล็ดลับแล้วก็ไอเดียเล็กๆของกุหลาบแดงนำมาฝากเพื่อนๆนะคะ เสียงยังแหบแห้งอยู่เลยนะคะยังไม่ได้ทำคลิป มากมายเลยนะคะเพื่อน ก็ขอขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมคลิปนี้นะคะ นี่แหละค่ะ โอเคนะคะใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็กดติดตามมาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆที่กุหลาบแดงนำมาแบ่งปันเพื่อนๆกันค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ